อ่ะพี่น้องมาลุ้นกันนะครับ เมื่อเช้าติดลบไปที่ร้อยกว่าเหรียญ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันได้พี่น้องนะครับ แตะที่ หนึ่งเก้าสองสามสองศูนย์ นะครับ ก็ลุ้นที่ หนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองห้านี่พี่น้องเนาะ ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะปิดไปได้สักกี่เหรียญนะครับ ครับก็ปิดยอดไปเรียบร้อยนะครับผมปิดแบบสั้นๆนะครับ ก็ ปิดยอดไปที่ นะครับ สิบเอ็ดจุดสองสาม เหรียญนะครับ หลังจากติดลบไปร้อยกว่าเหรียญก็ทำกำไรมานิดหน่อยนะครับ จากกราฟก็เห็นว่าแนวโน้มจะลงนะครับ ครับ นี่เปิดเซลล์ไม้เล็กไว้นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือว่า ปิดจ็อบเมื่อวานไปได้นะครับ